คครรับูแซม,มนี่ทีมงานทีมงาน <โจ S 2> ใหญ่โจโจทีมงานโจโจ้ด้วยค่ะน้ำเงินก็มีคุณพ่อนะคะอดสงคลให้ทีมงานเสียงเห่าวิชิตพุ่งทองของน,น้ำขุนนะคะอีกไม่นานเราคงจะจะเจอๆๆกันนะคะส่วนน้ำขุนมาดูคู่นี้ครับแดงนี่12น้ำเงินนี่13ครับห่างกัน1ปีครับอาจารย์สุรศรักดิ์ศรีกลามดำน้าที่บนเวทีคู่นี้นี่น้ำหนักนี่เมื่อเช้านี่44นะ ลูปล bon ่างลูปล่างนี่ทางฝั่งแดงนี่นิดๆจะเสียเปรียบหน่อยๆครับน้ำเงินนี่ได้ลอยครับผมยาวผมยาวส้อมค่ายใหญ่ครับถึงซำลงนี่เมื่อก่อนก็ค่ายสินนายกอนงครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตุลาหนึ่งเก้าเลยครับแต่ว่าค่ายมวยยังอยู่ที่เดิมเลยครับเปลี่ยนเอาเลิกเอาใช้ครับูครับสิงซำลงครับ เมื่อก่อนนี่ก็มีท่านผู้กองโลกงเงินนี่ให้การสนับสน,นุนทีมงานเสียเสียงโอ้นีครับ <c oughs> ซ้ายซ้ายมาแล้วครับสิงสมลงกำลังโตเป็นหนุ่มนะครับคู่แฝดพยักสำโรงครับชุดนั้นเนี่ยเขาจะมีสิงสำโรงพยักสำโรงมีสายตรวจเออหัว ชุดทำเชื่อของผู้กองโล่งเงินนะครับยกแรกครับคู่นี้คู่นี้คู่นี้6,000นะครับคู่ที่สามของการถ่ายทอดครับม,มาดูครับนี่หลอกแขนซ้ายมาก่อนเลยครับไอ้เจ้าสิงห์สรงนี่ยกแรกนะครับมุมแดงนอำเภนนี่ภูผาครับนี่ซ้อมอยู่ที่อำเภอน้ำขุนครับโดยมี เดี่ยวิชิ้นพุ่งทองครับเจ้าของโรงน้ำแข็งน้ำดื่มตาห้าดาวนะครับหมดยกที่หนึ่งครับมาดูมาชมบนเวทียกสองหกพันสิงสมรงแดงภูผ,ผาน้ำเงิน น้องป๋อมกับอัญญมณีมาดูตัวกันหน่อยน้องป๋อมอัญญมณีมาดูตัวกันหน่อยครับมาดูยกสองครับมาดูครับภูผาภูผาที่ว่าเป็นนักชงเจ้าถิ่นนี่ครับมีอยู่น้ําขุนนี่ครับมมีเสียงเหงาวิชิตปุ้งทองส่วนแดงนี่โอ้ทีมงานใหญ่ครับนี่กูแซมครับกูแซมนครเดกครับ ท่านด็อกเร์ทีทีลศักดิ์ทีมงานของท่านนายกอนงกรการรุ่นรัตแต่ก่อนนี้เจอเจอ,เจอท่านตลอดแล้วก็คุณหมออุ้มคุณหมออุ้มเอาเอา,เอา,เ,อาเอาครับบนวิธีบนวิธีคู่นี้ครับหกพันนี่ถือว่ามเป็นประเภทกล้าแลกกล้าชนทั้งคู่เลยครับภาษาหมยก็บอกว่าสายบูสายบูเลยครับ ยก2ครับมีทางที่นรลงศักดิ์นิติศักดิ์นะครับดูครับแมาซ้ายของสิงสำรงครับโอ้สายตาครับมีซ้ายแล้วก็ทีพครับอ้าวูุบาขยับมาดูขวาขวาได้มาหนึ่งแท่งยกสองเลยครับทุบขาูุบขาอยังอยังอย่งย่งครับมนี่ยกสองหกพัน คุณิชัง่าง4 4ีครับดูครับเด็กกำลังโตครับรือว่าเด็กกำลังโตครับแดงนี่12น้ำเมินอน,นี13นี่ครับอายุอายุบทรกที่2ครับยังสมศักดิ์บุญประชมท่านผออสาศาสีลากุลขอบคุณทีมงานใหญ่ค,คุณภาพของต่างฝั่งน้ำเยื่ด้วยค่ะ ชมลมกำนันผู้ใหญ่บ้านของเราด้วยนะคะขุม,<ผ>ม<ย>กทีกำลังใหญ่เลยทีเดียว <มา S 1> ยกสามยกสามมาดูยกที่สามเลครับแดนสิงห์สมรงครับส่วนน้เงินนี่ผู้พาครับคู่นี้หกพันครับยกสามนี่เริ่มจะขยับครับไม่ว่าจะเป็นสิงห์สมรงหรือว่าผู้พาครับอ้าวเสียงเชียร์เสียงเชียร์ยยครับโอ้ผลงานของสารวัตรเดชครับกิตติพงษ์คำแพง อ้าวนี่สาระวะตัตรเดชมงเฟโดนคูนครับนี่นี่รายการจัดต่อเนื่องเลยครับน้่มาู่นี้ครับสนุกสนุกสน,สนุกสนุก ยกทีสามเครับแดงสิงสมรงครับน้ำเงินนี่ผู้ฟ้าลุดนี่โดนครับหลุดหลวมไม่ได้ครับประเภทสายตาสายตาครับยกสามนี่เล่นสีมือเลยครับทั้งคู่ครับดูครับไขรออกหลุดไขรออกหลวมนี่ถือว่าโดนครับโดนลงโทษครับ ยกสามนี่มาชิงจังหวะครับหกพันหกพันสิงห์สำโรงแดงภูผาน้ำเงินโอ้วันนี้มวยมันมัน,ม,นมวยสนุกอย่างนี้ต้องขอบคุณเลยบริษัทเอี่ยมอุบลจำกัดแล้วก็ขอบคุณบริษัทแป้งมันเอี่ยมอีสานจำกัดด้วยนค,ครับรับซื้อบันสำปะหลังครับซ้ายครับโอ้ซ้ายครับโอ้สิงห์สำโรงครับเอาภูผาล็อก ล็อกแม้แต่ว่าทางสิงสมรงครับโอ้ข้อแขนขออแขนเนาหมดยกทีสามครับหมดยกหมดยกสามยกผ่านห้าดาวที่อับเภอรน้ำขุนครับทางด้านของภูผาครับยกสี่ครับยกสี่ครับโอ้ย มาดูครับโอ้ยเอาอีกแล้วครับซ้ายครับเอาไม่ว่าไม่ไม่รู้แหละครับอ่าที่แด้เน่ยคือแม่เชื่อว่าคู่นี้น่าจะประทับใจแฟนมวยนะครับแดงนี่สิงสำรงครับส่วนน้องมันนี่ภูผาครับศึกวันกำนันเฉลิมพี่ใหญ่เสนาแถววันพันไม้ครับขอบคุณค่ายมวยศิษย์ยกขาวด้วยนะครับขอบคุณพี่ใหญ่เสนา ขอบคุณเถาวัลย์พันน้ยครับร<ะ>วมสนับสนุนครับยกสี่ครับโอ้ยดูครับดูผาครับแต่โอ้ยเอาแอบติ๊เอาดูครับโอ้ยุ่นกันใหญ่เลยครับแบบนี้ครับ ปูผาครับงานถือว่าเป็นงานงานหนักงานหินเลยนะครับทีมงานครับจบยกนี้ต้องปรับแผนแก้เคลเลยครับตียกที่4นะครับโอ้ยอยู่กับซ้ายครับโอ้โเอาเลยรับซ้ายแล้วครับวันนี้มีไอ้เจ้าคบเพชร นี่มารุนครับผมเบเศสสอทอสุวรรณครับลูกลูกชายของคิปป๊อบนี่ครับสิทธิพงศ์วงศิษยพรมนี่ครับนี่ครับถือว่าเป็นอันซีนไทยแลนด์นี่ครับยกสุดท้ายครับบุญจอยครับจ้ายกสุดท้ายสิงห์สำโรงตุลาหนึ่งเก้านีแดงภูผาน้ำดืม่มท่าดาวน้ำเงิน โอ้ oh, เอาอาจารย์สุทธศักดิ์สีขามบอกว่าเอาลอะขอโทษขอโทษจบในยกสุดท้ายนะครับนี่อาจารย์สุทธศักดิ์สีขามครับชูไปที่มุ่มแดงนะครับทางด้านของสิงห์สมรงตุลา19ครับ เดินทางมาถึงคู่ต่อไปจะเป็นคู่ที่4ในการเป็นคู่ในรายการคู่ที่4นะคะครับน้องเฟนมวยครับนี่คือสุกร์กำนันเฉลิมบวกพี่ใหญ่เสนาบวกเขาวันทันไม้ครับอี่ 18. สิบสิงหาคมนะครับ2 5 6 5เดินทางมาถึงตรงนี้ครับปรบมือต้อนรับนักชกคูแ่แดงวิวโรงเรียนบวัวเชษดวิทยา และน้ำเงินค่ะลูกหลานฝั่งเดชอุดมนะคะปรบคุณต่อนรับ10,000สทพิทาาขอบคุณท่านพ่อมเมืองอำเภอน้ำยืนด้วยนะคะท่านวิทยามูลน้อยสุขนะคะขอบคุณท่านด้วยค่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่ง สำหรับท่านประธานของเราแล้วก็ให้การสนับสนุนวงการมวยนะคะในโอกาสต่อไปพวกเราคงจะได้พบกับท่านอีกกับหลายๆสึกทางโซนอำเภอน้เํเเือนนะคะท่านพ่อเมืองอำเภอ Nam y e นด่านวิทยามูลน้อยสุขค่ะไปร้องเพลงมวยครับเดินทางมาถึงผู้ถ่ายทอดผู้ที่4ีครับแดงวิวโรงเรียนบรญเชศวิทยาครับลูกหลานจากอำเภอสังขะ นี่ทางฝั่งจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ซ้อมอยู่กับค่ายมวยดีลยุทธฟาร์มนะครับนี่วิวโรงเรียนบัวเชิวิทยาครับนี่วันนี้มีอ่าที่ปาร์ทีปนะครับนี่ที่ปาร์ทีพ่อของวิวนะครับมีอาจารย์บัวสดแล้วก็น้ำเงินในสิบแสนนะครับสิบแสนสอเทพพิทักษ์อ่าทีมงานของท่านอนุการลุนลัตนะครับทีมงานเสียงหนึง่ง คุณนีไม่กดดันนะครับไม่กดดันครับแดงนี่วิวโรงเรียนบัวเชษวิทยาหรือว่าชื่อเก่าชื่อเดิมนะครับทางด้านของจักรกลิศควรตั้งนะครับในช่วงนั้นนี่ก็ถือว่าอู้ยดังนะครับสมัยที่เฮียเผาเฮียเผาสังขาให้การสนับสนุนครับแล้วก็หายไปถือว่านานเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วก็ ชื่อใหม่เนะครับเป็นดิวโรงเรียนบัวเชษพิทยานีครับมีซ้อมอยู่กับอาจารย์บัวสดที่นูนลทางฝั่งสุรินทน์นะครับทางฝั่งอำเภอบัวเชษนะครับส่วนมุมน้าเงินนี่ก็ประเภทาขาแรกขาลุยครับสิบแสนส0บแสนนี่ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณ1ล้านครับสิบแสนทนหน่1ล้านนะชื่อดีครับท่านนายกนอนงการุณรัตน์ครับ ถือว่าในช่วงที่ฮอตฮอตก่อนที่จะเจอโควิดบชปาคสิยิยศอนงถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายครับที่โปรโมเตอร์ชุนเจตเพชรน,น,นี่อยู่ในสังกัดของโปรโมเตอร์ชุนนะครับค่ายมวยสิยิยศอนงตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นตุลาหนึ่งเก้านะครับนี่ถือว่าอยู่ในศึกในสายของโปรโมเตอร์ชุนนะครับทางฝั่ง